สบายดีพี่น้องสุขูสุคน ฮ้อนเมื่อยหลายพี่น้อง เบิ่งทอง เอา แมงจีหล่อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เฮาพากันมาหาขุดแมงจีหล่อแถวเฮือนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แถวใกล้ๆเฮือนนี่แหละนี่เด้ แมงจีหล่อหลายหลายคนเขาอันมัวตั้งแต่หาเห็ดพี่น้อง ไผก็บ่ขุดจีหล่อเนาะ มีแต่ข่อยกับนางทองมาขุดแมงจีหล่อ อันเห็ดนั่น ป่าเห็ดน่ะคนจะล้นพี่น้อง อันเดไผมากับผู้คน ผู้ขี่รถจักรขึ้นไปเขาไง เขาได้อีกแล้วทอง ได้หมดทุกคนเห็ดนะพี่น้องเอ้ย ข่อยกับนางทองเลยพากันมาหาขุดแมงจีหล่อเด้อพี่น้องเด้อ คันได้หลายก็สิขายเนาะทองเนาะ คันได้หลายก็เนาะ ขายนำพี่น้อง ป้า ขุดมาได้หลายเติบแล้ว ข่อยก็เซาหาบงาบเหื่อแตกเหื่อแตนเลยค่ะทุกคน คนละเสียบ เมื่อยหลาย เหื่อแตกเหื่อแตนเลยพุ่น มันขวยมันหลายหลายพี่น้องพุ่น ได้ 30 ทองเนาะ ฮอดเนาะ 30 โตเนาะ นางอ้นมานี่ป้าโตเนาะ ทองบ่ทันเล่าเนาะ จั่วเอา จั่วเอาเลยนะ เออ พี่ทองบ่ต้องหาพ่นเมื่อยนี่นะ นี่ใกล้ๆ นี่ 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 นี่พุ่น เยียงยาอยู่ ขวยมันหลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิขุด ไปขุดจีหล่อก่อนพี่น้อง อ่อนข่อยก็ขุดก็จนเหื่อย่อยยับย่างพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ได้หลายเติบ ขุดคนละเสียมนี้ทองขวยมันนะ เออ อันนั้นขุดโลดนั่น มา มา มาขุดกันพี่น้องมา โต ขอเวลาขุดมันจีหล่อก็เด้อบัดนี้ ยังว่าแล้วจักสิไปตั้งใส่ในใส่มันจักสิได้ทองเลย
บ่เห็น ไม่ได้เบิ่ง
ถ่ายคู่ไหน ถ่ายคนก่อน เออ มาถ่าย มาถ่าย มา พัดกันถ่ายพัด เด็ก เห็นแหละนี่ ขวยมันจีหล่อหลายแท้หลายหว่าเนาะทอง
แจ้งมาถ่ายกะ
เท่าเดียวเนาะ ถ่ายกดกันหน่อย ขุดก่อนพี่น้องเอ้ย แม่งหลายอีหลีหาเนาะทองเนาะ ยังว่าอันนี้
จะไปขายเห็ดอีกเลย
ฮะ
ว่าแม่เตือนอีกแล้ว
ก็ได้เห็ดมา ได้หลายบ่เห็ดหยังนะฮะ เห็ดหยังแน่นะ เบิ่งเบิ่ง
ห่อซาว
เอาอยู่ไสแน่บ่ อ๋อ ข่อยโลดบ่ได้ไปหาเห็ดปวกเลย แม่แต่เอ้ย ข่อยโลดบ่ได้ไปหาเห็ดปวก เห็ดละโงกเลยนี่ ไปเอาอยู่ไสกระดักกันนั่นกระเดือก คือว่าเลียนมือเลียนมือบ่
เจาะแถวนี่แหละ แถวเลข 8 เขานี่แหละ
บ่ อ้าว บักคอนมันก็ได้อยู่บ่จ๊ะ
จักเด้
ก็บ่โง่แท้เนาะ อยู่
ได้บ่เห็ดอันนั้นจีหล่อนะ
จีหล่อ ได้
พอได้อยู่ ได้หลายอยู่ได้ไหม ปลามายังใกล้ๆ อ้าโกย
เหี่ยแล้ว
ห่อซาวบ่นี่บ่
เออ
เอาสามห่อ 50 ได้บ่
เออ เอา
เออ รุดคนเองก็รุดแน่ เห็ดปวก
มีแต่ดอกใหญ่เนาะ
เฮาก็ซื้อเอา เฮาไปขุดจีหล่อเลย แม่แต่เอ้ยสิเว้าเพียงหลายจากหัวได้เว้าเลย นี่เอา ป้ามีแต่งามๆเนาะ
เฮ็ดหกห่อ
หื
เฮ็ดมันมีหกห่อ
เฮ็ดอันนี้ไง
เออ
เออ
เอาไปเลย มันจังพอแกง หกห่อหันโลช่องขีด
แม่นซะบ่
เอาติดจังห่อเนาะ ติดแล้วจังห่อได้
หกห่อ
รุดให้ได้กว่าหกห่อนี่เอา
เอารุดเลยเด้สามห่อ50เดี๋ยวเพิ่น
ตัว
สามมุกบริเซนหนึ่ง
เออ
เอา เฮ็ดยังอันนี้
เฮ็ดเพิ่งแซ่บ
อ่ะ
ผักติ้วนี่เอาบ่
บ่เอาไปหาคนอื่นแล้วนะ ซื้อเลยเด้อพี่น้อง
เออซื้อแล้วซื้อแล้ว
เออซื้อแล้วหาบ่ได้ก็ซื้อเนาะจิแม่นเราดุหาจิแม่นว่าป้าเขา
หาบ่ได้ก็ซื้อกิน อันนี้แม่ค้าขายเฮ็ด
สิได้อันหลายล้านเนาะแม่ค้าขายเฮ็ดพี่เนาะสามมื้อนี่
ได้อยู่ ได้3 ล้านแล้ว
ได้ 3 ล้านเลยพี่น้องเบิ่งกว่าแม่แต่นี่มันเอาไปจากลุดในกันกินเลย
<laughs> รุดแล้วรุดแล้ว ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เฮ้ย เออเอาคู่เข้ามาห้องบัดนี้
เต็มขู่เลยหกอันแสนหนึ่งอะ
ผู้ ที่เต็มคู่แล้วจะคิดตัวเอากูหาได้สู้เด้อ <laughs> กูหาได้สู้สิวะ
เออ
คิดตัวอันไหนไหม
เฮ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกน้ำไปคุดที่หลอกกันได้เนาะ
เอาคู่เออ หลายอะไรเต็มจิมจีมอยู่
อืม
ขุดบ่มีคนขุดเนาะ
อืมแล้ว
เข้าไปให้
ไผกับเข้าป่า
ครูมาให้ไม่เท่านะ
อาจารย์ไผกับเข้าป่าหาเห็ดไผกับเข้าป่าหาเห็ดมีแต่ข่อยกำลังท่องขุดกิโลอะ
แล้วครูมาให้เรา เขาอยากคุดที่หลอ
หมดแล้วบ่ซะ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดบ้าน
เออเดี๋ยวโอ้เราได้อยู่เลยเออใจขอบใจ
เอาไปให้เขาเจ้า อืม ขอบใจคือกัน
เออ
บ่เมื่อเมียกับบ่มันหน่อย
ฮะ
บ่เมียก็ยันมุน
บอกมือเมียนก็อย่าถือไปโลด ได้แล้วเฮ็ดนี่สิพี่น้องว่าสิ
นี่พี่น้องข่อยหาเห็ดได้แล้วข่อยเก่งหลายสิวะ <laughs> ที่แท้ซื้อเอาเนาะที่แท้เนาะ ป้าพอซื้ออยู่น้ำลาวนี่เด้
เออ
เราก็รุดให้ซำนี้แล้ว
คอยเฮ็ดนะพ่อชื่อพ่อกิน
เออรุดให้คนเองไม่แต่ไอ้ป้ามันจะดอก
มีแต่ดอกใหญ่
ซื้อเลยอันนั้นสิแบ่งให้ยายเลย
ยายมาอยู่
แม่ไปเลย
เออไม่เท่านี้
พี่บ่
บ่ได้
แม่
อ่ะ
นอนอยู่เฮือนหนูบ่
ต้องกิโลเออเราอยู่เพื่อนสิแบ่ง อ่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยคุดมันกิโลแล้วก็สิอันเมื่อส่งเฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเมื่อส่งเฮ็ดให้พอวันเล่าล่างเราขูดว่าอันนั้นเราล่างเราขูดออกไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
บอกก็จะได้หนึ่งจะได้หนึ่งเบิดได้นะ
เออ เออบ่หรอก คอยสิคิดตัวเล่าพี่น้องคอยสิตัวว่าคอยหาได้ <laughs> คอยสิตัวก็ต้องชอบว่าคอยหาได้อยู่ที่นี่พอวันสิว่านี่เห็นบ่เห็นบ่คอยไปหาเห็ดปวกได้เต็มคุสิว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไป เมื่อกันส่งพอวันล่างเฮ็ดคอนเอิญแล้วคอยก็สิ คิดตัวเพิ่นพี่น้องที่แท้ซื้อเอาไปสร้างหัวมันพี่น้องเฮาได้มันกิโลหลายแล้วก็ยานมาทองเนาะ เพิ่นสิว่าป้าหาอยู่ไสเฮ้ยเพิ่นสิว่าเนาะทองเนาะ หาอยู่ไสแน่เฮ้ยเพิ่นสิว่าปานนั้นเนาะทอง
เด็
เอา
เสียงเสียง
พี่น้อง มาฮอด ป่าต่อเลยพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง คนหาเห็ดหาแท้หาว่าเนาะทอง ป้าตัวก็จะมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย คนเป็นล้นป่า ล้นป่าคนนะพี่น้อง สิว่าแนวใดซะ เด้อย่างมาทางพี่กัน เห็ดปวกเห็ดเปียกก็หมดเลยเห็ดปวกออกดีเลยปีนี้พี่แต่เห็ดปวกออก พ่อแต่เห็ดพี่เบื่อเฮานี่ทองเอ้ย เบิ่งเห็ดเพาะเด้อ พี่ก้ายนี่เอาในแถวนี่เนาะทองเนาะ ปีนี้คือบ่เห็นเห็ดปวกทางนี้ เบิ่งเห็ดเพาะเด้อทองทางนี้ เบิ่งดีๆเด้อเห็ดปวกนั่น บ่ได้เห็นมันได้ ขุดกิโลน้ำพี่น้องเอ้ย หาเห็ดน้ำนี่ได้คอยมันกิโลนี่ พอแล้วจ้าทุกคนเฮ้ย เห็ดละโงกเด้อจ้าเห็ดละโงกเหลืองนี่แม่น้อยพอแล้วนี่2-3 ดอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ดอกจุ่มๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อน้ำหมูอยู่เด้อพี่น้องเห็นว่ากันได้พี่น้องเอ้ยดีใจเลยพ่อเห็ดสองดอก <laughs> ยังหัวแม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะได้ทั้งแมงกิโลทั้ง หน่อไม้หน่อมันเนาะจ้าทุกคนเนาะ เฮาค่อยๆเว้าพี่น้องเฮาย่านคนหูยินคนอยู่ใกล้ๆอยู่นี่ เฮาคิดตัวเขาว่ามีดอกเห็ดนั่น คนเสียงคนพี่น้องเฮ้ย คนหลายแท้ๆย่านเขา หูยินเขาก็เลยคิดตัวเขาก่อน นี่แหละดอนเห็ดปวกนั่นนี่แหละ เฮาได้มานั่นเนาะทองเนาะ เห็ดละโงกเห็ดปวกเนาะแถวนี้เนาะ ดอนนี่แหละทองเลย ได้อยู่พี่น้อง บ่ทันเฮ้ยกะยานะมันโศกไผมันมันทองเอ้ย เฮากะโศกเฮานี่เด้เขาบ่เห็นได้จ้ะ มึงย่างพานยังกันกายเลยสับบัดกูย่างขึ้นมากูยังพอ นี่ก็ห้อยคนหาเลยนี่เขายังบ่เห็นจ้ะ ก็มีห้อยคนหาอยู่เลยทองเขาก็ยังบ่เห็น มันโศกไผมันมันเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่แม่น้อยเว้านี่ เฮ็ดยังกันนี่ เฮ็ดเบื่อตัวนี้ ข่อยหากระโศกข่อยมานข่อยละบ้านนี่ ได้เฮ็ด3 ดอก4 ดอกแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิหาอีก คนเฮามันเบิ่งบ่เห็นจนหมดทุกคนหรอกคนล้นป่ากันเนาะ คนล้นป่ากันเขาก็บ่เห็นดอกทองบุญไผบุญมันหมานไผหมานมัน ใส่ คงย่างได้สะ ห่วงเออเด้เด้เด้เฮ็ดเพิ่งนั่นมาเอาเนี่ยมาคู่เฮ็ดก่อนวางก่อน นางทองก็ ห่วง เออวางไว้ก่อนก็ได้ทอง นี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นห่วงหน่อไม้เพิ่นนางทองกันผู้เขาได้ล่นกระตามาเลยไปเลาะอีกครับ มันเฮ็ดบ่อันนี้บ่เออ เออหลายอยู่เสียเนาะทองเนาะ เสียมกับเขายังบ่ได้สมกัน แม่นบ่นะฮะเด้ เขาเบิ่งเด้อห้องนั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด้เด้เด้แม่นได้เฮ็ดเพิ่งฮะเด้ มาเอาเด้อไปเกี่ยวโดนนี่ เอาวางไว้ก่อนหน่อไม้นะมันถือมาน้ำหยังใกล้ๆนี่โอ้โหจะแม่นปึกจะแม่นหนา เออ ก็เอ้ยพูน่ะ ทองก็วางในหั่นก่อนก็ได้บ่สิถือมายังให้สิออกทางเก่าอยู่โอ้ยเนาะ พูดว่านางทองพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ้งหันหันเด้ เด็ดขี้ดินออกโลด
เยอะ
เออ เอาใส่นี่เด้ กะยามันหมานทำนี่ก็ คอยเป็นคอยไปหากะเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ ไปเลาะหาอีกวันนี้
ตามมัน
มาเลยพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดละโงกอีกเพิ่มอีกจะน้อยหนึ่งเลย ทั้งช่องล่างอยู่มาเลย เมื่อยแห้งได้หลายแนวอยู่ ได้เฮ็ดละโงกได้หน่อไม้พี่น้อง มีกิโลเฮา หลายคักหลายแหน่คุณ มีตัวไข่ๆเนี่ยใส่ขี้มันกิโลก่อนเด้อทองเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย พอได้กินได้ย่ำอยู่ดอกคันดุหาอยู่หากินเนาะมันก็มีหม่องหากินอยู่พี่น้องบ่อึดบ่อยากดอก อันของกินของอยากนั่น ป้าพากันเมื่อย เมื่อยแท้เมื่อยว่าจ้าทุกคนโอ้ย เอาออกด้วยทองเนี่ยเออ เห็นโอ้ย เห็นข่อยบ่ เอาเห็นบ่ อย่ายืนสูงเลยก่อน เมื่อยพี่น้องเอ้ยอันนี้ฮะบ่แก้ก็จะต้มเป็นกาบเด้อมันนี่แถวแล้วไปเอาอยู่หลังบ้านเอาอีกเด้อ แล้วเขาเฮ็ดไป กลัวเลยคนละครึ่งหนึงครับอัน แบ่งให้ไม่เท่าน้ำอีต้นเราเขาก็ได้บุญเนาะ
ไม่เท่าบ่ แต่เรา
เอา โอ้นักกระเพงเอา
ถามว่าอยากแล้วเมีย
เออ
เงินไปจาก
เราอยากเออเรา <laughs> เออเราแพงเราประหยัดเงินอะไรไม่เท่าได้
ไปเพลงเงินเรา หักทางเลย
ลอกของเอาเออ เอาออกนั่นแหละ เฮ็ดเท่าได้อยู่น้อยหนึ่งเปิ้นบ่ทันคนคนหลายหลายจ้ะทุกคน
เข้าไปปุ๊บเต็มประตา
คนแท้คนว่าเขาได้ล้นกระตาล้นกระตาผู้ใดก็โอ้ย มานั่งห่มพี่ที่ห้องพี่มานั่งข้างพี่ปะ ฮะ เอออยู่หันบ่ อาไทยขี่มัน ແລະໄປເກັບຜັກສະໄລເດີ້ ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເດີ້ ຜັກສະໄລ ຜັກອີ່ຕູ ວັນແຂກ
ยังเหลือแต่ตู
ຮະ ໝາກມັນແນ່ ໃຫ້ລາວແກງ ໃຫ້ຍາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົ່ງໃຫ້ຍາຍໃນຕົ້ນ ລາວເຖົ້າແລ້ວ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຫາຢູ່ຫາກິນ ສັກໜ້ອຍເຮົາອາບນ້ຳ ເຮົາພັກຜ່ອນແລ້ວ ເຮົາກໍຂີ່ຈັກໄປໃຫ້ລາວຄາວດຽວ ແມ່ເຖົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນແມ່ເຖົ້າແມ່ຂ້ອຍນັ້ນ ລາວເຖົ້າແລ້ວ ລາວບໍ່ໄດ້ຫາຢູ່ຫາກິນເນາະ ທອງເນາະ. ເຮົາຍັງວ່າເຮົາມີແຮງຫາຢູ່ ເຮົາກໍຊິຫາແລ້ວສົ່ງໃຫ້ລາວກິນແດ່ ເຮົາໄດ້ຫຼາຍເຮົາກໍແບ່ງໃຫ້ແມ່ເຮົາກິນນຳ ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນເນາະ. ເອົາມາແມ່ທອງ ຖົງຢາງທອງ. ປ້າໂຕ ຂ້ອຍລະວິນຫົວ ຂ້ອຍລະເມື່ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍເຖົ້າແລ້ວ ຂ້ອຍໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ແດດໆນີ້ກໍເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ວິນຫົວຢູ່ໄດ້ຂ້ອຍກໍໄດ້. ພຸ້ນ ຂ້ອຍສະອອນມັນ ຄວາຍມັນຈຸ່ມຈຸບຸຈຸບຸ ຄວາຍມັນກິໂລຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ປ້າ ມື້ອື່ນກໍຊິໄປຂຸດອີກນີ້. ເບິ່ງຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ປ້າໂຕ ຄັນຊື້ເຂົາກໍຫຼັກແສນຜູ້ໄດ້ຊື້ ໝູ່ກັບພີ່ນ້ອງ 100,000 ຜູ້ໄດ້ຊື້ເນາະ ແມ່ນບໍ່ທອງເນາະ ທອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຄັນຊື້ເຂົາໄດ້ 100,000 ຜູ້ໄດ້ນີ້ເນາະ ທອງເນາະ. ຄັນຊື້ກັບເຈົ້ານະ ພໍດີເປັນແສນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນຊື້ນັ້ນ. ໃສ່ຂີ້ມັນຮຽບຮ້ອຍໝົດແລ້ວ ລ້າງແລ້ວກໍແຊ່ ນີ້ອັນນີ້ກໍໄດ້ຂອງຂ້ອຍ ມັນຊິດຳ ເອົາເກືອມາໃສ່ໂລດ ລ້າງຂີ້ແຊ່ມັນ ແລ້ວກໍຊິແບ່ງໃຫ້ແມ່ເຖົ້າແກງໃສ່ເຫັດປວກນຳ ບອກລາວ ເຮັດໃຫ້ລາວກິນແມ່ເຖົ້າ ຢາລາວ ລາວເຖົ້າ ອາຍຸລາວຈະມີຍາວ. ອອໂຕ້ ອອໂຕ້ ຈະມາຫຼໍ່ແທ້ວ່າ ຫຼໍ່ແທ້ວ່າ ຍັງຄືຫຼໍ່ແທ້ວ່າ ຊູໄຜວ່າ. <laughs> ແລ້ວ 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 <laughs> ເຂົ້າສະຫວັນບໍ່ນີ້ ໂອດບໍ່? ຊິເຂົ້າສະຫວັນບໍ່ນີ້? ບໍ່ ໂອໂຕ້ ຈະມາຫຼໍ່ແທ້ຫວາ. ສະບາຍດີກ່ອນ ທຸຍາ ທຸປ້າລຸງ ທຸກ່ອນ ເຫັນບໍ່ ຫັ້ນນະ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ອັດປະຕູກ່ອນ ອັດປະຕູກ່ອນ ບອນເອີຍ. ໂອດນ້ອຍຊິພາລູກໆເຂົ້າສະຫວັນ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນວ່າ. ເມື່ອຍແທ້ເມື່ອຍວ່າ ໂອດເອີຍ ມາເບິ່ງແນ່ນີ້ ມາເບິ່ງແນ່ ຂ້ອຍຂຸດມານີ້ ມາເບິ່ງແນ່ນີ້ ມາຈິຫຼໍ່ນີ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ນີ້ໂລດ ນີ້ ນີ້ ໝໍ້ໆນະ ຄວາຍມັນ ຄວາຍແທ້ຄວາຍວ່າ ເຮັດລະໂງກແດ່ໄດ້ກະ
ໜໍ່ໄມ້ອີກເນາະ.
ປ້າ ຄົນລົ້ນປ່າ
ຄົນລົ້ນປ່າ. ໂອ້ຍ ເຫັດລະໂງກນ້ອຍໆ.
ໂອ້ຍ ຫາກັບຂ້ອຍຂຸດມັນກິໂລຫຼາຍກວ່າໃດ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຫາເຫັດໃດ. ຂ້ອຍຂຸດໃນເດີ່ນນີ້ໃກ້ໆນີ້ ຈິ້ມໆຢູ່ ຄວາຍມັນ ພິລຶກຄວາຍແທ້ຄວາຍວ່າມັນຫຼາຍເລີຍ. ອອໂຕ້ ຮະ
ໂອ້ ຂຸດວານນີ້ແຖວນີ້ນະ
ກະແຖວນີ້ໝໍ້ໆແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປໄກ ບໍ່ໄດ້ອຶດເນາະ. ໄປລັດລົດແລ້ວບໍ່ນະ? ອ້າວ อยู่ทุ่งยางนะมันยังนะ
เฮ็ดพอไปหามื้อเช้านี่แหละ
เออแล้วสิเอาเข้าไปแกงชูอีนกบ่
แกงมันจะป่น
เออ แม่นเลย มันเฮ็ดหยังอีนกฮะ เฮือนมันเฮ็ดหยัง เฮ็ดสังฆทานบ่ เอา ก้อย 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 ของพ่อเฒ่าที่แตก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่านะลูกเด้อ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาก็สิมาใส่ขี้แมงจีหล่อเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิได้ลาแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาแต่ป่าแล้ว อ้นเอ้ย เมื่อยแฮง หายใจนำก็บ่ติด เมื่อย ลาไปก่อนจ้า คลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง
บาย